ครับใน อี พี นี้นะครับเราก็มาถึงเรื่องการจัดการเรื่องเสียงนะครับ ในส่วนที่ผ่านมาเราก็ได้จัดการเรื่องภาพของเรามาบางส่วนแล้วนะครับเอาละครับ สำหรับเรื่องเสียงนะครับให้ ทุกท่านนะครับ คลิกเข้าไปที่กดเข้าไปที่ ในส่วนของคลิปที่ต้องการจัดการนะครับ นะครับเดี๋ยวคลิปแรกที่เราจะจัดการก็คือคลิปที่เป็นรูปของคุณครูนี่แหละครับ ส่วนของคุณครูที่เป็นคนพูดนี่แหละครับ ถ้าเกิดว่า คุณครูอัดวิดีโอมาแล้วนะครับเสียงคุณครูเบานะครับคุณครูสามารถมาเพิ่มระดับเสียงได้โดยคลิกกดที่ ไทม์ไลน์ ที่เราจะทำนะครับเสร็จแล้วก็มาเลือกที่ระดับเสียงนะครับ สามารถเพิ่มลดระดับเสียงได้นะครับถ้าดังเกินไปก็ ก็ลดถ้า เบาเกินไปก็เพิ่มขึ้นมานะครับยกตัวอย่างนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ
เห็นไหมครับ ถ้าลดเลยก็จะไม่มีเสียงนะครับ อ่าอันนี้
สวัสดีครับ
ครับถ้าได้แล้วก็
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้พบกับ
ก็ กดเครื่องหมายถูกนะครับ
ครูอีกเช่นเคยนะครับใน
ก็แค่นี้นะครับ
วิชา
ส่วนเรื่องของการ
การงานอาชีพนะครับช่วงนี้ทุกเราทุกคนคง
จัดการเสียงนะครับ อีกเรื่องก็คือเรื่องการ
พักผ่อน
แทรกเสียงดนตรี เข้ามาใส่ใน วิดีโอของเรานะครับ เนื่องจากว่าวิดีโอที่เราพูดอาจจะเป็นวิดีโอที่แห้งๆ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้พบกับ
นะครับมีเฉพาะเสียงเราก็อาจจะไม่น่าสนใจครับ
ครูอีกเช่นเคยนะครับใน วิชา
เราก็ไปแทรก
การงานอาชีพนะครับช่วงนี้ทุกเราทุกคนคง
เสียงดนตรี สามารถแทรกได้
พักผ่อนอยู่ที่บ้านแล้วก็
จะนำเข้ามาเองหรือว่าจะใช้ตัวดนตรีที่เขามีอยู่ในโปรแกรมนะครับ ในที่นี้จะนำเสนอดนตรีที่เขาจะมีมีอยู่ในโปรแกรมนะครับ คุณครูก็ย้อนกลับไป ให้หมดนะครับเสร็จแล้วคุณครูก็เลื่อนมาที่เมนูระดับเสียง ตัวนี้นะครับ ระบบเสียงนะครับคุณครูกดเข้าไปครับ เขาจะมีเสียงต่างๆให้ครูเลือกใช้นะครับ ถ้าเข้าไปที่เมนูเสียงตัวแรกก็จะเป็นเสียงดนตรี มีรูปแบบที่ที่เขาทำเอาไว้ให้แล้วนะครับ ครับลองลองเลือกมาสักจังหวะหนึ่ง แล้วก็ลองฟังดู นะครับกดลงไปเขาจะมีเสียงดนตรีให้ฟัง ครับ นะครับมีหลายรูปแบบนะครับ นำมาใช้ได้เลยนะครับ สมมติว่าเราเลือกรูปแบบเสียงได้แล้วเราก็ไปคลิกที่เครื่องหมายบวกหนึ่งครั้ง เขาก็จะเข้ามาอยู่ในไทม์ไลน์ ของเสียงนะครับ เห็นไหมครับเป็นรูปคลื่นขึ้นมา ลองเล่นดู
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้พบกับครูอีกเช่นเคยนะครับใน
เห็นไหมครับ
วิชา
ถ้าเกิดรู้สึกว่า เสียงเขาดังเกินไปแล้วก็มาคลิกที่ตัวไทม์ไลน์ของเสียงเสร็จแล้วก็ไปคลิก ระดับเสียงลดลงมา ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น เสียงดนตรีประกอบ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้พบกับ
การบรรยายเนี่ยก็ไม่ต้องดังมากนะครับ
ครูอีกเช่นเคยนะครับในวิชา การงานอาชีพนะครับช่วงนี้ทุกเราทุกคนคงพักผ่อนอยู่ที่บ้าน
ครับนี่คือการ แทรกเสียงเข้ามาส่วนในเรื่องเสียงอย่างอื่นนะครับ เสียงอย่างอื่น เราก็กลับไปที่ระดับเสียงใหม่นะครับ มีเสียงเอฟเฟกต์ เยอะแยะนะครับ เราจะใส่เอฟเฟกต์เสียงอะไรก็แล้วก็เสียงปรบมือ เสียงเชียร์อย่างนี้นะครับ เสียงหัวเราะอย่างนี้มีหมดนะครับ นะครับพอเราคลิกเข้าไปเราก็จะได้ยินเสียง อ่าสมมติผมใส่ตัวนี้ผมก็คลิกบวกเข้าไป เห็นไหมครับ เสียงเขาจะมาโผล่ที่ไทม์ไลน์ของเสียง เราก็สามารถตัดย่อขยายหรืออะไรได้เหมือนกันกับภาพนะครับ ต้องการให้สั้นยาวแค่ไหนก็อยู่ที่เรา
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้พบกับ
ครับ
ครูอีกเช่นเคยนะครับในวิชา การงานอาชีพ
สมมติเราไม่ย่อขยายเราก็สามารถตัดแบ่งแยกได้เหมือนกันนะครับ เอาแค่ตรงนี้แหละ แบ่งแยก ก็ลบตัวท้ายออก หรือใช้วิธีการย่นเข้ามาก็ได้นะครับ ย่นเข้ามานะครับ สมมติว่าเราเสียงเราตรงนี้มันสุดแค่นี้ นะครับเราต้องการเพิ่มให้ความยาวของเสียงเพิ่มขึ้นเราดึงได้แค่ถึงสุดของเสียงนะครับแต่เราใช้วิธีการคัดลอกนะครับ พอไปกดที่ไทม์ไลน์ของเสียงตัวนี้แล้วไปที่คำว่าคัดลอก เราก็จะเพิ่มขึ้นมาให้อัตโนมัติในไทม์ไลน์เห็นไหมครับ จะคัดลอก ถึงไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ก็จะมาเรื่อยๆนะครับ เสียงอื่นเหมือนกันนะครับเสียงเสียงเอฟเฟกต์เสียงอื่นเราก็ สามารถ ไปเลือกเข้ามาได้นะครับ เสียงบรรยายก็สามารถ ใส่แล้วก็พูดบรรยายไปพร้อมเลยนะครับ ครับนี่คือเรื่องการจัดการของเสียงเบื้องต้นนะครับ คุณครูลองไปปรับใช้แล้วก็ทดลองทำดูนะครับ ครับสำหรับ อี พี นี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ